สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูเบญตกนะคะ ชื่อจริงชื่อว่าคุณครูเบญจวรรณงามโรจน์เอ๊ะ เด็กๆคงสงสัยสิว่าวันนี้คุณครูมาผิดห้องหรือเปล่า ปีนี้นะคะ คุณครูได้มาประจำชั้นป.2 ของเรา เย้ ดีใจกับเด็กๆจังเลยนะคะ อย่างที่เด็กๆเข้าใจว่าคุณครูเบญ สอน ชั้นป.2 นะคะ วันนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนหยุดปิดเทอมในช่วงสถานการณ์โควิด เราไม่ได้พบหน้าพบตากัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนท่องแล้วเปิดเทอมเรามาเจอกันคือ การอ่านหนังสือวรรณคดีรำนำนะคะ หน้าที่ 4 ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุณครูจะอ่านเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนไปฝึกอ่านนะคะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา นักเรียนไม่ต้องท่องเป็นการอ่านทำนองเสนาะนะคะ ท่องช้าๆ ชัดๆ ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ผู้ปกครองถ้านักเรียนคนไหนอ่านแล้วรบกวนส่งคลิปเข้ากลุ่มป.2 ของเราเลย มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกับคลิปหน้านะคะ ว่าคุณครูจะให้นักเรียนของเราทำอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ